มาตรงนี้ล่มๆลูกมาตรงนี้ นี่ตรงนี้ล่มๆลูก
มานั่งนะ
อ่ะยืนยืนยืน
มานั่ง ลงน้ำกับป้า ลงน้ำสระว่ายน้ำ
ลิจางลิจางมายืนตรงนี้ลูกมานี่แล้วมายืนตรงนี้มา เดินได้เดินได้เตี้ยๆลูกเตี้ยๆเดินได้เดินได้
เดินนะนี่เดินได้นี่ป้าอยู่นี่ไงเห็นไหมเออป้ายังนั่งอยู่เลย
เออเดินได้เดินได้โอเค
เดินได้
เก่งลูกเก่งเก่ง
เอ อเดินได้เดินได้เดินได้
<laughs> เย็นนะเย็นนะ
น้ำเย็นนะอุ้ยน้ำเย็น
นี่ไงลิจางเอามือตีนะปอมแปมปอมแปมลูก
ผมแปมเนี่ยเล่นน้ำเหมือนที่บ้านอ่ะ
ใช่ใช่โอเคใช่ใช่ใช่เอน้ำเย็นน้ำเย็น
เอ้ย
เดินได้ลูกเดินได้นะ
เดิน เออเดินได้ด้วยพร้อมไปเออพี่ก็เดินไหม ใช่พี่ก็เดิน เดินไหม เดินอีกไหมเดินไหมเอ้ยเดินได้
เออเดินได้เกาะตรงนี้เกาะตรงนี้เกาะตรงนี้เออเกาะได้เกาะได้โอเคเก่งลูก
ตอนนี้นะ เอ้
เออ
ก็ได้ เอาเป็นเกาะได้ป้าเออป้าจับได้ด้วย
เกาะได้เกาะได้ลูกเก่ง่
ใช
เก่ง
กางเกงเหมือนกันนี่ป้าใส่กางเกงมาเหมือนกันเลย เอ้ย เกงเหมือนกันน้ำสระใหญ่เลย
เออเก่งลูกเก่งเก่ง
น้ำสระใหญ่เลยเห็นไหม โอ้ยพี่มาแล้ว เฮ้ยพี่ก็เดินได้
เก่งลูกเก่ง
พี่ก็เดินได้ เก่งครับเก่งมากเลย มันมีอ๋อมีบันไดขึ้นไปต่อตรงนู้นคนเยอะคนเยอะ นี่ เย้ ลงน้ำลงน้ำกับป้า จับน้ำเลย เรามีปลาหรือเปล่ามีปลาหรือเปล่า เนี่ยเอ้ยมีปลา